สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทำไมต้องเดินกันทุกเช้า หนุ่มต่างชาติสงสัย สิ่งที่เห็นนี้คืออะไรช่วยอธิบายที ทำไมพวกเขาต้องเดินทุกเช้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลนั้นต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวบราซิล ได้โพสต์คลิปบรรยากาศยามเช้าที่มีพระเดินบิณฑบาตอยู่ พร้อมตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็นว่านี่คืออะไร โดยเจ้าของโพสต์นั้นได้ระบุข้อความเป็นภาษาไทยไว้ว่า ใครช่วยอธิบายฉันทีว่ามันคืออะไร และทำไมพวกเขาถึงต้องเดินทุกเช้า ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลนั้นเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก อาทิเช่นช้อปปิ้งอาหารเช้าจ้า บิณฑบาตทุกเช้า จะมีพระเดินแบบนี้ให้เห็น และจะมีชาวบ้านที่ศรัทธาเอาข้าว เอาอาหารมาใส่บาตรเพื่อที่จะได้บุญ ซึ่งหลายๆคนนั้นก็ต่างแสดงความคิดเห็นออกไปต่างๆกัน ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ